เมื่อวันที่ 2 กันยายน 2563 ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง นายชัยพรไพฑูรย์ ผู้อำนวยการฝ่ายการผลิตโรงไฟฟ้าแม่เมาะ เป็นผู้แทนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.แม่เมาะ ได้มอบงบประมาณสำหรับเป็นเงินตั้งต้นในการจัดตั้งกองทุนเถ้าลอยจำนวน 2 ล้านบาท ให้แก่มูลนิธิรักแม่เมาะ โดยมีนายนิมิตร ผดุงศิลป์ไพโรจน์ นายอำเภอแม่เมาะ พร้อมด้วยผู้นำชุมชนอำเภอแม่เมาะเป็นผู้แทนรับมอบ ทั้งนี้งบประมาณจากกองทุนเถ้าลอย เกิดจากข้อกังวลของผู้นำชุมชน เกี่ยวกับอุบัติเหตุจากรถบรรทุกเถ้าลอย และสภาพพื้นผิวถนนสายแม่เมาะผาลาด ในเวทีรับฟังความเห็นของประชาชน และผู้มีส่วนได้เสียในโครงการขยายกำลังผลิตโรงไฟฟ้าทดแทน โรงไฟฟ้าแม่เมาะเครื่องที่ 4-7 ที่ได้เสนอโครงการเกี่ยวกับการนำงบประมาณจากการซื้อขายเถ้าลอย มาใช้เยียวยาประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งฝ่ายบริหารได้นำข้อเสนอดังกล่าวมาหารือ และได้ข้อสรุปให้จัดตั้งเป็นกองทุน โดยได้ให้มูลนิธิรักแม่เมาะ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่เป็นกลางเป็นผู้ดำเนินการ เพื่อจัดสรรงบประมาณไปใช้ปรับปรุงซ่อมแซมถนน ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง ตลอดจนเยียวยากรณีที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต จากอุบัติเหตุทางถนน ในเส้นทางคมนาคมขนส่งวัตถุพลอยได้ในพื้นที่อำเภอแม่เมาะ
โดยเริ่มแรกเนี่ยเราจะให้ ในการดำเนินการคือ 2 ล้านก่อนนะครับ โดยบริจาคเข้ากับมูลนิธิ ชมรมรักแม่เมาะนะครับ ซึ่งก็คือวันนี้ซึ่งนายอำเภอเองเนี่ยก็เป็นประธานในชมรมนี้นะครับ เพื่อจะเป็นตัวกลางสำหรับนำเงินก้อนนี้ไป ดำเนินกิจกรรมตามวัตถุประสงค์ที่ทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ขอ จากกฟผ.ไว้นะครับ
ชุมชนจะต้องมีส่วนร่วมโดยมูลนิธิ จะแต่งตั้งนายก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ดีรวมทั้งท่านกำนัน และผู้ที่ทรงคุณวุฒิต่างๆอาจจะเป็นที่ปรึกษามูลนิธิเพื่อที่จะ มาร่วมรับฟัง มาร่วม ช่วยกันตัดสินใจช่วยกันดูแลในวงเงินก้อนนี้พูดง่ายๆก็เอาเงินก้อนนี้วางไว้บนโต๊ะทุกคนจะต้อง รู้ว่าแต่ละปีนั้นจะใช้งบประมาณไปเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่เนื่องจากมูลนิธิเป็น องค์กรสาธารณกุศล และเป็นนิติบุคคลดังนั้นทุกสิ้นปีเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบบัญชีมูลนิธิและรายงานนายทะเบียน
สำหรับในปี 2564 กฟผ.จะทำบันทึกข้อตกลงกับบริษัทที่ชนะการประมูลรับซื้อเถ้าลอย ให้บริจาคเงินแก่มูลนิธิรักแม่เมาะ ตันละ 10 บาท ตามจำนวนที่ซื้อขายจริง เพื่อนำเงินไปใช้ตามวัตถุประสงค์ดังกล่าว โดยจะจัดทำระเบียบเพื่อรองรับการดำเนินงานของมูลนิธิ ตลอดจนให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม โดยมีผู้นำชุมชนเข้ามาทำหน้าที่กรรมการ และมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ามาเป็นที่ปรึกษา เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานของมูลนิธิต่อไป